ฮะกลับได้ไหม เออก็เปลี่ยนก็นี่ไงนี่ดิ นี่เอาคืนออกเออแล้วก็เฮ้ยอันนี้มันกลับด้านนี่
เออเดี๋ยว
เออเมื่อกี้มันถูกแล้ว
เมื่อกี้มันถูกแล้วเหรอ
ก็กลับใหม่เอา
อ่ะกลับมา
เออกลับแล้วแล้วก็ใส่
อือฮึ แต่ยังไม่ซักนะ อย่าลืมอย่าลืมอ่ะ
ไหน
พี่แหลม มันเป็นหนึ่ง
นี่มันก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
วางโทรศัพท์ลงก่อนได้ไหม
อืมไม่ได้เนี่ยก็ถูกแล้ว
ถูกแล้วเหรอ
เออแล้วก็ใส่ดิ แล้วก็สวม สวมอย่างนี้ป่ะ เนี่ยอันนี้สวมเข้าเข้าใส่เลย สวมหัวแล้วก็ลงไป เออ นั่นไง ชุดโกโกวาเหรอเขาเรียกชุดโกโกวาเหรอ
โกโกวา
อ่ะให้พี่ตุ๋มดู
โอเค
ล่ะ โกโกวาอะไรเนี่ย
โกโกวา ป้าจ่อยเรียกว่าโกโกวา
ล่ะแล้วใครซื้อให้เนี่ย
แม่
ล่ะ เนี่ยอ่ะแล้วก็ใส่ชุดนี้เข้าไปอีกเหรอ่ะ
ไม่ใช่กับอันนี้เฉยๆ
แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อต้องมันมันไม่ได้ใส่ด้วยกันใช่ไหม
มันได้ใส่ ด้วยกัน
อะไร
เดี๋ยวแม่ก่อน